อะไรนะ จะ re-rank อีกแล้วเหรอ งั้นก็ แคมป์ไปเลยสิจ๊ะ อัปเดต patch ครั้งนี้ต้องระวังอะไรบ้าง ไปดูกันกับเทคนิคไต่แรงค์ประจำปี 2022 รับรองว่าแรงค์ไม่ลดแน่นอน สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่องเมาส์มินค่ะ วันที่ 18 ที่ผ่านมาก็มีการ re-rank กันเกิดขึ้น ซึ่งถ้าหากพี่แม็กนะคะไม่มาเตือนพี่มินเนี่ย
พี่มิน แรงค์มันรีพรุ่งนี้นะ
พี่มินก็คงจะไม่รู้แน่ๆ ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะพี่แม็กอะ rank เกือบจะ 5,000 อยู่แล้วนะคะ จนจะขึ้นแดงใหม่อีกรอบหนึ่ง เอาซะพี่มินเนี่ยเป็นอัจฉริยะข้ามคืนกันเลยทีเดียวจริงๆแล้วในช่องเมาส์มินเนี่ยก็เคยมีเทคนิคไต่แรงค์อะเยอะมากๆนะคะ แต่หลังจากมีการอัปเดตใหม่เนี่ย การไต่แรงค์ก็ค่อยๆเปลี่ยนไปด้วย ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีบางเทคนิคดีๆนะคะ ที่ได้มาจากแรงค์แกรนด์ ถ้าอยากรู้แล้วเราก็ไปดูอัปเดตใหม่กันก่อน ท่าทางแอนิเมชันเปิดตัวกับ MVP สุดเท่นะคะ กิจกรรมถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ มาพร้อมกับลาย ice wall ใหม่ด้วยซึ่งอยากจะบอกว่าท่า MVP นี้คือแบบเท่มากอะอย่างกับเซิร์ฟสเก็ตนะคะ มีสายฟ้าออกมามีประกาย ซึ่งเอฟเฟกต์ที่ออกมานะคะ มันเป็นเอฟเฟกต์ของแต่ละชุดของกิจกรรมบีดทั้ง 4 ตัวที่ผ่านมา ซึ่งถ้าถามว่าพี่มินหมดเท่าไหร่ใช่ปะหมดตู้ค่ะ กิจกรรมนี้อยู่ในรูปแบบของ 8 ทีการันตีอีกแล้วนะคะ แล้วก็มี skin ice wall ที่เป็นไมค์ปลดหนี้ด้วย เลือกของที่ไม่ต้องการออกไป 2 ชิ้นนะคะ จากนั้นเริ่มสุ่มค่ะและมันก็ออกอันท้ายๆเหมือนเดิมใช้ไปทั้งหมด 1,952 เพชรหรือประมาณ 700 บาท และก็มาจนได้นะคะกับ skin ปืนฟาร์มาสที่สามารถ up level ได้ครั้งนี้มาในธีมคาบุกิกับความสามารถเพิ่ม damage ถึง 2 อัตรายิงบวก 1 แต่ไปลดความเร็วการ reload นะคะ ซึ่งเอฟเฟกต์แอนิเมชันเปิดตัวเนี่ยยังกับกระสือนะคะ ไล่งับไส้ตัวเองและกลายเป็น8 ทีการันตีค่ะ ของในตู้คือมีเกือบจะหมดแล้วนะคะ GM นี่คุ้มมากๆ ในเลเวลหนึ่งเนี่ย skin ก็จะแห้งๆหน่อยนะคะ ต้องอัพให้เต็ม รูปทรงในเลเวลตันเนี่ยมีหัวกะโหลกนะคะ ไหลเข้าสู่ดวงตาด้วย เอาของที่ไม่ต้องการออกไป 2 ชิ้นนะคะ แล้วค่อยเริ่มสุ่มค่ะ และบอกว่าไม่ล็อกยังไงไหวโทเค็นอันเดียว 399 บ้าไปแล้ว และเบ็ดเสร็จนะคะเหมาหมดตู้ใช้ไปทั้งหมด 1,582 เพชรหรือประมาณ 550 บาท ค่าปืนอ่ะไม่แพงหรอก มันแพงตรงค่าอัพเนี่ยแหละ สามารถมาซื้อโทเค็นกล่องละ 50 เพชรได้ ซึ่งฟาร์มาสอันเก่าที่พี่มีอยู่อ่ะเหมือนความสามารถมันพลิกกลับกันนะคะ แต่เจ้าคาบุกิเนี่ยความสามารถที่เลเวล 6 คือเพิ่ม damage พิเศษนะคะ ต่อเป้าหมายที่มีการเคลื่อนที่ โอ้โห แบบนี้คือโกงมากนะคะ ก็ได้เวลาเสียตังค์แล้วค่ะ และกิจกรรมของคาบุกิยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีพ่วง top up มาด้วย กิจกรรมถึงวันที่ 22 กุมภาเท่านั้นค่ะ เพียงเติมเพชรครบ 299 นะคะ ก็จะได้รับ skin airboard นะคะ มีเป็นแบบเปลวไฟสีเขียวๆ ส่วนถ้าเติมครบ 499 เนี่ย โอ้โห มีท่าทางนะคะ มีคาบุกิชักดาบอยู่ข้างหลัง เอาจริงพี่ว่าสวยกว่าท่าเรียกปืนของคาบุกิอีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาเติมกันล่ะ
Okay.
การคำนวณ rank ที่เปลี่ยนแปลงไปก่อนหน้านี้เนี่ยพี่มินก็จะบอกว่าห้ามตายก่อนวงแรกนะไม่งั้นแรงลดเยอะมาก อย่างที่2ก็คือต้องติด 10 อันดับสุดท้ายนะคะ แรงยังไงก็บวก อย่างที่3ก็คือทำ damage นิดหน่อยก็ได้ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ค่ะ ต้องทำ damage ให้มากๆ kill ได้เยอะๆยิ่งดี พี่มินจะเอาตารางให้ดูนะคะ อันนี้พี่มินติด 10 อันดับแรก แต้มก็เลยบวกค่ะ ส่วนอันนี้พี่มินได้ที่3นะคะ แต่แต้มเนี่ยน้อยกว่าที่ได้ที่4อีก เนื่องจากตอนที่ได้ที่4เนี่ย kill ได้เยอะกว่า อันนี้ก็เช่นกันค่ะแบบคู่ตอนที่พี่มินได้ที่3นะคะ แต้มบวกเยอะกว่าตอนที่ได้ที่1 เป็นเพราะว่ามีจำนวน kill เยอะกว่านั่นเอง ส่วนอันนี้ได้ที่10กับที่4นะคะ แต่แต้มบวกเท่ากันคือ14เห็นไหมว่าการสังหารคนเนี่ยมีผลกับการคำนวณแรงจริงๆ เพราะฉะนั้นในแต่ละตาเนี่ยเราก็ควรจะสังหารคนให้ได้สัก1คนก็ยังดีนะคะ ส่วนการยิงหัวเนี่ยมีผลกับการคำนวณแรงนิดนึงค่ะ ไม่ต้องซีเรียสยิงให้ตายก็พอ แต่ถ้าคนไหนยิงไม่ตายจริงๆนะคะ อย่างน้อยในตานั้นสร้าง damage ให้ได้เยอะๆแรงก็จะเพิ่ม ส่วนเทคนิคแรงแกนนั้น
พี่เข้าใจคำว่าปั๊มทางแดงปะไม่จำเป็นต้องคิวใช่ยิงทางแดงใส่เพื่อนให้ดาวแล้วเราจะได้ damage ใช่เนี่ยแรงแกงเขาทำอย่างนี้กัน
เอ้า อย่างนั้นจะลงมาเล่นทำไมอ่ะ ไม่ไปเล่นให้มันสนุกสนุกอ่ะ
เหมือนเขาแบบเขาเจอตึงเจอโปรเงี้ยเขาก็รีบไปหาทางแดง ให้เพื่อนสามคนอยู่ตรงถังให้อีกคนหนึ่งจริงคนละรอบ
ต่อจากนี้ไม่ต้องไปหาศัตรูยิงนะคะ หาถังแดงค่ะ น้องแม็ก น้องแม็กตรงไปตรงนั้นทำไม อย่านะ อย่ายิงถังใส่พี่ ข้อที่4นะคะ มีชีวิตรอดให้ได้นานๆ เลี่ยงการถูกชุบชีวิตนะคะ การที่เรารอดถึง 15 นาทีเนี่ย แรงจะขึ้นน้อยกว่า 15 นาที 50 วินะคะ ตายก่อนเวลาจะหยุดค่ะ ถ้าหากถูกชุบเวลาถึงจะนับต่อ อย่างที่ 5 ก็คือการยิงหัวไม่ค่อยมีผลกับการคำนวณแรงนะคะ ยิงทีได้คิวละ 1-2 คะแนนเอง แต่ประเด็นคือเราจะทำยังไงให้เราอยู่รอดถึงวงท้ายๆล่ะ ไปดูเทคนิคกันเลยข้อที่1คือไม่ต้องรีบกระโดดลงจากเครื่องบินนะคะ นั่งไปให้สุดสายหรือลงที่เมืองที่มีคนลงน้อย บางคนน่ะเห็นคนอื่นกระโดดนะคะ ก็เลยกระโดดตามบ้าง แล้วกลายเป็นไปแย่งปืนฆ่ากันตายตั้งแต่ต้นเกมค่ะ มาฟาร์มชิวๆดีกว่า เคปทาวน์นี่คือเกลือไปไหน ข้อที่ 2 ค่ะ เอาทักษะตัวละครและสัตว์เลี้ยงให้เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของตัวเอง อย่างเช่นดาชาเอาไว้แคมป์ที่สูงนะคะ เคเอาไว้เล่นนอกวง เอานาคน้อยไปสู้หมอก คนไหนมือระเบิดก็บิสตัน คนไหนหลบระเบิดไม่เก่งก็เยติ แล้วคู่หูที่ดีทั้งคู่อย่างนกกับเพนกวินเนี่ย เอาตัวไหนไปดี พี่แนะนำว่าถ้าหากเรามาคนเดียวแล้วเป็นสายแคมป์เนี่ยให้เอาเพนกวินมานะคะ ถ้ามาคนเดียวเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องรีบลงจากเครื่องบินขนาดนั้น ไม่ต้องรีบลงไปแย่งปืนกัน แต่ถ้าหากมากับตี้ให้ใครสักคนในทีมนะคะนำนกมาจะได้เปรียบกว่าไปฟาร์มของก่อนแล้วก็เอาปืนมายิงคนที่ยังอยู่บนฟ้า และความสามารถของน้องเพนกวินเนี่ยสามารถใช้ได้ตลอดทั้งเกม ในกรณีที่เพื่อนของเราไม่มี ice wall นะคะ เราก็สามารถให้น้องช่วยฟักไข่ให้ หรือในกรณีที่แคมป์รอวงนะคะหว่างนี้ก็ฟักไข่รอก็ได้ค่ะ ข้อที่ 3 ปืนที่ไม่แนะนำเมื่อเล่นแบบทีม นั่นก็คือปืนใหม่ Charge Buster ค่ะ เฮ้ยพี่มินแต่เวลามันชาร์จเนี่ย damage มันสูงมากเลยนะ แถมมันยังยิงไกลได้ด้วย ใช่ค่ะ แต่ข้อเสียของเจ้าปืนใหม่นี้ก็คือมันลั่นช้าค่ะ เวลาจะยิงเนี่ยมันเหมือนจะติดๆอยู่นะ และถ้าหากไม่ชาร์จเนี่ยต้องยิงประมาณ 3-4 นัดนะคะศัตรูถึงจะตาย และเวลากดชาร์จเนี่ยต้องเล็งนะคะ เพราะว่าเป้ามันไม่ล็อกค่ะ แล้วเวลาที่เราเล่นแบบคู่หรือแบบทีมนะคะ เราจะเจอศัตรูมากกว่า 2 คนอยู่แล้ว เวลามันโถมทีเนี่ยปืน Charge Buster เนี่ยอาจจะไม่ทันการค่ะ ก็ไปเล่นซองอื่นนะคะ หรือปืนที่เราคุ้นเคยดีกว่า แถมข้อเสียก็คือ น่ะ เห็นไหมชาร์จมาแต่ไกลเลยค่ะ อย่างที่ 4 ก็คืออ่านวงค่ะ ยังเป็นข้อที่สำคัญอยู่ดีนะคะ และยิ่ง patch นี้เนี่ยมันมีการอัปเดตพี่คิดว่าวงน่าจะแรงขึ้นนะคะ วงท้ายๆเนี่ยลดที 20 หน่วยเลยนะ กลายเป็นว่ารอบนี้เนี่ยคนตายวงกันเยอะขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นควรจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้นอกวงนะคะ โอ้โห
Okay.
เอ้ยเดี๋ยวสกายเลอร์ เฮ้ยอันนั้น ice wall โอนตินค่ะ น้องชิบะ การต่อสู้นอกวงเนี่ยมันจะเสียเปรียบทั้งสองฝ่ายนะคะ ถ้าหากเราเห็นคนที่กำลังวิ่งเข้าวงอยู่เนี้ย เราอย่าเพิ่งไปสอยหลังเขานะ รอให้เราเข้าวงให้ได้ก่อนค่ะโอ้โหเห็นปะเฉียดไปนิดนึงค่ะ คือเวลาที่จะยิงใครอ่ะรอให้เราเข้าวงให้ได้ก่อนนะคะ ไม่ใช่เราอยู่นอกวงแล้วไปยิงเขาแบบนั้นคือเราตาย เราควรจะแก้ไขโดยการไปหาที่อ่านวงนะคะ เราจะได้สามารถวางแผนได้แล้วก็ไม่ตายวง เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างวงให้ดูนะคะ ตอนนี้เนี่ยวงอยู่ไม่ไกลมากค่ะ เวลาเราจะไปแคมป์ที่ไหนนะคะ ให้สังเกตที่หัววงค่ะ ครั้งนี้อยู่แถวแถวโคตาตัว ให้เราทำการไปยึดวงก่อนนะคะ และครั้งนี้เนี่ยพี่มินจะไปซุ่มยิงคนที่หอคอยค่ะ หลังจากที่พี่มินแคมป์ที่หอคอยเสร็จนะคะ พี่มินก็มาอ่านวงเพื่อดูวงต่อไปนั่นเอง ตอนนี้หัววงนะคะ อยู่แถวแถวบิมาซากิค่ะ ต้องไปยึดหัววงก่อนจะได้มีศัตรูแค่ด้านเดียวค่ะ
Okay.
ข้อที่ 5 กับระเบิด สายแคมป์เนี่ยไม่มีไม่ได้นะ เอาจริงว่าให้ไปวางกับระเบิดตรงที่ที่มีคนผ่านบ่อยๆ อย่างเช่นในปีนี้เนี่ยก็มีตู้แลกของอัปเดตเข้ามานะคะ หลายๆคนก็ต้องมาแวะซื้อของกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นก็วางหน้าตู้ไปเลยค่ะ หลังจากที่เรารู้ว่าวงต่อไปจะบีบไปทางไหนนะคะ เราก็ควรจะไปยึดวง และบริเวณที่วางกับระเบิดได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือบริเวณทางเข้านะคะ แม้ก็ตรงบันไดแหมพอไม่ได้แกล้งพี่ฟิวเนี่ยหาเจอง่ายมากๆเลยนะคะกับระเบิด หลังจากที่ศัตรูบาดเจ็บนะคะ เราก็สามารถเก็บคิวได้ง่ายๆเลย หรือจะวางบริเวณขึ้นของป้อมก็ได้นะคะ ถ้าหากมีกล่องยาหรือว่ากล่องศพมาวางเนี่ย ก็จะทำให้ซ่อนระเบิดได้เนียนยิ่งขึ้น เพราะบริเวณป้อมนะคะ ก็จะเป็นที่ที่ใครหลายๆคนชอบมาแคมป์ค่ะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหนีคนข้างล่างมา เจอข้างบนอีก โอ้โห แคมป์นะเรา <laughs> ยังมีมาอีกคน พี่บอกแล้ว หรือถ้าคนไหนที่ไม่มีกับระเบิดนะคะ ก็ใช้ ice wall แทนก็ได้ เวลามีคนวิ่งเข้ามาเนี่ย เขาจะได้เก็บ ice wall ก่อนไง จังหวะนั้นเราค่อยยิงเขาค่ะ ข้อที่ 6 สถานที่แคมป์หลังอัปเดตใหม่นะคะเกาะสวรรค์แบบเก่าเนี่ยมีเขื่อนเพิ่มเข้ามา และเขื่อนเนี่ยน่าแคมป์มากขึ้นค่ะ เพราะว่ามันมีของให้ฟาร์มเยอะแล้วก็ไม่ค่อยเกลือนะคะ แล้วก็มีซอกมีหลืบให้เราไปหลบได้ แต่เอาจริงว่าพี่อยากให้เขาอะเอาเกาะสวรรค์แบบใหม่เข้าแรงมากกว่าค่ะ เอ้ยมีคนอ๋อจะหยิบกระเป๋าสามไม่ได้ ฉันเห็นก่อน <laughs> นี่ไงแผนล่อด้วยกระเป๋าสามค่ะ สถานที่ที่2คือหอคอยเอาไว้แคมป์ชั่วคราวนะคะ รอวงบีบ และตรงทางขึ้นบันไดเนี่ย เราก็ควรจะหากับระเบิดมาวางอีกเช่นกันนะ ด้วยความที่หอคอยอันเนี้ยนะคะ มันสูงมากเราอะจะไม่รู้เลยว่าถ้าหากมีศัตรูขึ้นมาชาร์จนะ โอ้โห เห็นคนเข้าบ้านด้วยอ่ะน่าเกลียดนะแคมป์อะไรอย่างเงี้ย ส่วนของเราคือแบบแคมปิ้ง ข้างล่างยิงกันแทบตาย เราโคตรชิล เวลาลงก็อย่าลืมยิงกับระเบิดของตัวเองด้วยล่ะ แต่ข้อเสียก็คือหอคอยเนี้ยมันสูงมากนะคะ ตกลงมาคือเจ็บแล้วก็ต้องระวังวงบีบด้วยค่ะ คือวงอยู่ใกล้แค่นี้เองค่ะ แต่กลายเป็นว่าพี่มินเข้าวงไม่ทันค่ะ ตายเพราะหอคอยแท้ๆ ไปและเพื่อนร่วมชะตากรรม ศพต่อไปคงเป็นเรา เพราะฉะนั้นต้องคำนวณเวลาให้ดีค่ะ แล้วนี่แม่นางกล้วยทอด เธอก็แคมป์เหมือนกันใช่ไหม โอ้ตรงนั้นยังมีคนแคมป์อีกค่ะ แคมป์กันทั่วบ้านทั่วเมือง ข้อที่ 7 คือ หลีกเลี่ยงการปะทะค่ะ เลี่ยงการต่อสู้ที่ไม่จำเป็น ต่อให้เราสามารถยิงคนได้ก็ตาม แต่พอเราจะไปฟาร์มของปุ๊บ คนก็ชอบยิงมาปั๊บ แล้วยาพี่ก็จะหมดแล้ว ใช้หน้ากากฮิวช่วยไปก่อน โอ้ยไม่ได้ค่ะ เขาจ่อมาไม่หยุดเลยอ่ะยอมทิ้งของก็ได้ค่ะ ตัดใจ หรือในกรณีที่เราเห็น2ตี้บวกกันอยู่นะคะ เราก็ไม่ต้องไปแจมค่ะ ใช้จังหวะนี้หนี เอ้ยยังจะเห็นอีก ก็ให้เรานะคะ อ้อมตามขอบเนินหรืออะไรก็ได้ที่กำบังเราได้ โอ้โห ยังจะตามมาอีกนะ ตื้อจริงๆ ถ้าหากวงบีบหนีเราไปนะคะ แล้วพื้นที่ส่วนมากเป็นที่โล่งเนี่ย เราอาจจะมองหารถก็ได้ค่ะ ในกรณีที่เรามี ice wall น้อยนะคะ เราต้อง save ice wall ให้ได้มากที่สุดค่ะ อย่างที่ 8 ก็คือเพื่อนบวกเราก็ต้องไปช่วยเพื่อนค่ะ กรณีที่เพื่อนกำลังเข้าชาร์จนะคะ เราก็อาจจะช่วย cover อยู่บริเวณไกลๆ หรือไม่ก็บุกไปพร้อมกันเลยค่ะ อยู่ใกล้กันย่อมดีกว่า แต่ระวังมันโยนระเบิดมาด้วยนะ มันจะได้คอยช่วยเหลือกันค่ะ ไม่ใช่เราปล่อยให้เพื่อนบวกอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ เดี๋ยวมันจะมีการน้อยใจกันเกิดขึ้นนะคะ และการที่เรามา2คนเนี่ย ดีกว่าตรงที่ให้อีกคนน่ะเป็นตัวล่อค่ะ จังหวะนี้พี่มินเปิดก่อนนะ แล้วพี่มินก็ให้พี่ฟิวนะคะ ยิงศัตรูจากทางข้างหลังอีกที เนี่ยเป็นไงเขาเรียกแผนการที่ดีค่ะ หรือในกรณีนี้นะคะ ให้พี่แม็กเป็นตัวล่อให้ยิงคนที่บ้านฟาร์มนะคะ ส่วนพี่มินเนี่ยก็อ้อมมาทางข้างหลังแทน ก็นำเทคนิคนี้นะคะ ไปใช้สำหรับทุกๆตา ก็จะทำให้ทุกคนขึ้นแดงได้ง่ายขึ้นค่ะ โอ้โห จนหมดแม็กยังยิงไม่โดน เอ้า คิดว่าในคลิปนี้เนี่ยคงจะมีประโยชน์ให้กับผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ จากพี่มินที่อยู่ได3เนี่ย สามารถขึ้นมาเป็น rank heroic ได้ภายในคืนเดียว ไม่รู้ว่า rank รีเร็วหรือพี่ไม่มีเวลาเล่น แต่ในที่สุดก็สามารถขึ้นแดงได้แล้วค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่แม็กด้วยนะคะ ที่มาช่วยแบกพี่มิน ว่าแต่ไปเล่นกันอีกไหมอ่ะน้องแม็ก อ้าวไปไหนกลับมาก่อน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่